น้ำเอื้อยครับน้ำคอย
รอแป๊บ
โอ้กินข้ามือแล้ว มาอีกแล้วครับของครับ ขามือเลย ขามือเลย นี่มาแล้วครับ ของแม่น้ำนครนายก เอ้ย
ครับสวัสดีครับ
เอา สวัสดีก่อนหมู <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดี พี่น้องสุขุมสุขคนครับ ตกปลากดอีกแล้วครับมื้อนี้
เงียนครับเงียน
มื้อนี้มาลงหมาย แม่น้ำนครนายกครับผมก็ บ่ได้มาโดนแล้วเนาะลองมาเบิ่ง น้ำบ่ไหลครับน้ำไหลเรื่อยๆ ก็มาลองเบิ่งครับว่าสิเป็นจังได แม่น้ำนครนายกบ่ได้มาโดนแล้ว ก็ มาแบบเสี่ยงดวงครับมื้อนี้ จักสิหมานหรือบ่หมาน ครับบรรยากาศยามแลง น้ำไหลเรื่อยๆ เหยื่อมื้อนี้ก็ เช่นเคยครับ นี่ทีเด็ดครับ
มาหมักโสภาจ้า
<laughs> มาหมักโซฟาครับผม มารอลุ้นน้ำกันครับว่าสิมันหรือว่ามัน เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงแม่น้ำนครนายกให้ชมครับผม เดี๋ยวก็สิเริ่ม ตกปลากันแล้วเริ่มค่ำแล้วครับ โอเค มาลุ้นน้ำกัน ว่าสิมูหรือสิจ้าแล้วมื้อนี้
เอาอย่าไปตีไฟนะ
ปิดเลย
ตีไฟนะ
มาแล้วครับผม ของ ของแม่น้ำนครนายกครับ โอ้ ของแม่น้ำนครนายกครับผม สวัสดีหาตัวได้ น้ำมันเบาครับ น้ำสาด โอ้โห โลบวกครับตัวนี้ โอ้ โสภาจา นี่แหละครับมาหมักโสภาโอ้หาตัวยากครับ น้ำเอื้อยครับน้ำคอย
รอแป๊บ
โอ้กินข้ามือแล้ว มาอีกแล้วครับของครับ ขามือเลย ขามือเลย ขาหมูเลยครับ ตัวนี้กินมินไว้ เดี๋ยว จับคันเบ็ดพอดีมันดึงวืดเลยว่ะ มาคู่ครับมาคู่ เฮ้มาแล้วครับ ของแม่น้ำนครนายก เอ้ยหาตัวยากเหลือเกินมึง ผมมีกำลังใจแล้ว โอเคครับผม ขออนุญาตลุยต่อครับ ได้ไปคิมไหม
นี่ดิ กล่อง
อยู่ปะ อยู่ปะ
อยู่แล้ว
พอดูขึ้นมาสิของ ว้าวใส่งามอยู่ มาเอาจีโชว์ให้ นี่ นักกอกจัดแล้วครับ กินปองแปงครับ ขวกขาก ได้ซื้อไม่แล้วเว้ยขวกขากเว้ย <laughs> เหมือนปองแปงแล้วขวกขาก มา มีตัวกินกัน มีกำลังใจได้นั่งต่อนะเว้ย โอเคครับ ผลงานนักกอก กระดิ่งสั่น กองบอกรอของอยู่นะ
รอของอยู่จ้า
เอาแล้วครับ โอ้ติดต่อ เฮ้ย โซภาษาเลยวะ เขาต่อปะ
ดึงเดี๋ยวบอก
ออกเลยเว้ย มาแล้วเว้ย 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 โสภาจ้า <laughs> โซฟาขวม โอ้ย คนก็ตกใจเนาะเศร้า มั่วเลย เศร้ามั่วถือเงี้ยป่ะเนี่ย มาแล้วครับของครับ ของ อยู่หัวสูบครับผม นี่ หัวยังเกาะเฮิรนอยู่เนี่ย กินปองแปงกินครับบ่ทัน เฮิรนหัวยังเกาะ
หัวสูบหัวสูบ
หัวสูบ หัวสูบประปาครับ คนนายก อู้ มาแล้วครับ ปองแปงกระดึงครับว่างันนี่ ว้าว ของครับของ อู้ นี่ครับ มามักโซฟา ปองแปงจวดเลยครับว่าได้วัดว่างันนี่ หมูตัวนี้วันครับ <laughs> แม่นบ่
ปลาบ่เอาโม่วัน
โสภาจ้า วัดบ่ทันคายก่อนหมูแปงอะ เอาเรื่องครับมามักโซฟา ของไงเลย อีหยังวะ อีหยังวะ อีหยังวะของอีกแล้ว โอ้ยวัด
โอ้ยอันนี้มันจะของเฮาที่
กินคือจังตัว2 โลเลยวะ มาแล้วครับ มาเด้อขวัญเอ้ยนักกอกครับ เดี๋ยวจับตัวปลาดีกว่ายกไว้ ตั้งแต่หมายังกินดีนะหมาเอา นี่ ของครับสวยงามเหมือนครับของนักกอก โอ้เห็นงัดวันตัวละ2 โล มาแล้วมาแล้วมาเรื่อยๆ
อันนี้มันคืออันนี้ตัว
สวยงามครับ
ตัวเนี้ย
ก็กระดิ่งสั่น โอเคครับ เก็บของกลับบ้านครับผม ก็ ขยะ ทุกชิ้นที่ผมเอามาผมก็สิเก็บ ไปทิ่มถังขยะนะครับ ทิ่มลงแม่น้ำครับ เพื่อความสะอาดของแม่น้ำ ผลงานเล็กน้อย โอเคครับผม เมื่อคืนน้ำเมื่อไหร่ครับก็ขึ้นนอนประมาณตีหนึ่งขึ้นนอนทั้งรถ ก็จอดเรือไว้ครับก็ เช้ามาก็เก็บของกลับครับ น้ำบ่ไหลครับผมแม่น้ำนครนายก ถ้า หน้าท่านใดสิมาร้องกันแนะนำเป็นเสาร์อาทิตย์ครับน้ำสิไหล เมื่อคืนกับน้ำบ่ไหลครับเด็ดตกหอดตีหนึ่งครับมาเบิ่งผลงานกันครับ ผลงานเมื่อคืนพอได้กินครับ กับกล้องเลย โอเคครับก็ฝากกดติดตามครับอีสานหากิน บายเอลายไก่ต่อครับแล้วก็ เฮีย มัมมัก โสภา เฮียมัมมักโสภาครับเฮียตกปลากดก็ฝาก เป็นกำลังใจฝากกดติดตามครับ ก็คลิปนี้ก็ ลาเพียงแค่นี้ครับผมกับนักกกระดิ่งสั้นก็ ลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กดติดตามกดแชร์ กดยังก็กดถึกใจ
กดกระดิ่ง
<laughs> กดกระดิ่ง โอเคครับผม